สวัสดีครับเพื่อนๆชาวทีม N วันนี้นะครับเราจะมาดูนะครับ Honda สองจังหวะรุ่น เอ็น เอส หนึ่ง นะครับ ปี หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง นะครับ จาก Honda Collection Hall Japan นะครับผมรุ่นนี้มีเครื่องยนต์สูบเดียว สอง จังหวะนะครับ สี่สิบเก้า ซีซี นะครับ มีแรงม้าสูงสุดอยู่ที่ เจ็ดสิบสอง แรงม้าที่ หนึ่งหมื่น รอบต่อนาทีนะเพื่อนๆ โอ้โห มีถังน้ำมันด้านหลังนะครับ แล้วก็ถังหน้านะครับ ก็จะเป็นที่เก็บหมวกนะเพื่อนๆ โอ้โห โคตรเฟี้ยวนะครับ ทรงเพียวบางสปอร์ตเต็มตัวนะครับ เป็นสปอร์ตนะครับ ขนาด ห้าสิบ ซีซี ครับเพื่อนๆ อื้อหือเฟี้ยวจัดเลยครับ ไปไหนมาไหนคือเปิดถังด้านหน้านะครับ แล้วก็เก็บหมวกไว้ด้านในจบ ไม่ต้องกลัวหายนะเพื่อนๆ จะเติมน้ำมันก็เปิดที่ตูดนะครับ <laughs> โอ้โคตรเฟี้ยวนะครับ ห้าสิบ ซีซี นะเพื่อนๆ แต่มีรอบถึง หนึ่งหมื่น รอบกันเลยทีเดียวนะครับ หน้าไมค์จะอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน รอบนะครับ โซนแดงนะครับ ก็เรียกได้ว่ารถสองจังหวะนะครับ รอบจัดน้ำหนักเบาแรงนะครับ ห้าร้อย ซีซี ของสองจังหวะก็เท่ากับ หนึ่งพัน ซีซี ของสี่จังหวะนะครับเพื่อนๆ เสียงหวาน โอ้โห เสียงหวานมากๆเพื่อนๆ ทรงเพรียวนะครับ ถ้าเป็นแอดนะครับ ก็ไว้วิ่งในเมืองนะ แล้วก็เอาไปฝึกในสนามนะ แจ่มนะครับเพื่อนๆ ไม่รู้ว่าในไทยมีไหมตัวนี้นะครับ อยากจะรู้จริงๆนะครับ ก็เมื่อคืนนะครับ แอดก็รีวิววิบากไปนะครับ เงียบกริบนะครับ ไม่มีเพื่อนๆมาโชว์รถกันเลย แปลว่าในไทยไม่มีนะครับ ถ้ามีอย่าเก็บครับเพื่อนๆ เอามาโชว์แลกเปลี่ยนกันใต้คลิปนี้หน่อยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนที่แอดนะครับ รีวิวนะครับ จากญี่ปุ่นนะครับ ขอชมหน่อยนะครับ ว่าในไทยมีรุ่นไหนบ้างนะครับเพื่อนๆ ก็ทุกๆคืนนะครับ ในช่วงเวลา ห้าทุ่มถึงเที่ยงคืนนะครับ แอดก็จะมาทำคลิปนะครับ รีวิวรถจาก Honda Collection Hall Japan นะครับ คืนละคลิปนะครับเพื่อนๆ โอ้โห เสียงหวานนะเพื่อนรถสองจังหวะนะครับ ไม่มีวาล์วเหมือนสี่จังหวะนะมันบิดแล้วมันลื่นนะฮะ ส่วนตัวแอดเองก็ไม่เคยขี่นะครับ ก็ดู feeling แล้วก็บรรยายไปนะครับเพื่อน โอ้โห แหม ขับกันหลายรอบทีเดียวนะเพื่อนๆ ทรงเพรียวนะครับ ห้าสิบซีซี นะครับ โอ้โห สไตล์รถแข่งกันเลยทีเดียวนะเพื่อนๆ มา โอ้ยหลายรอบหลาย <laughs> ดูความคล่องตัวของมันนะเพื่อนๆ น่าจะเบาน่าดูเลยนะดูทรงแล้วนะครับสองจังหวะนี่ถือว่าเบา เจอเฟรมอลูมิเนียมเข้าไปนี่ บ้านเราน่าจะแบบนอนขี่กันเลยนะเพื่อนๆนอนแบบเด็กแว้นนะ <laughs> โอเคครับเพื่อนๆท่านไหนชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมพัฒนาช่องต่อไปด้วยนะครับแล้วเจอกันในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ